เราจะตลบหูกางเกงของเราเนาะขึ้นมา
สบายดีสวัสดีจ้า
แบบนี้เนาะเพื่อน
นกสาวสวรรค์บ่าวลาวใต้ มื้อนี้จะมาพาเพื่อนๆมาเบิ่งวิธีการเย็บหูกางเกงแล้วก็ เข้าขอบกางเกงกันเนาะเพื่อนๆเนาะ มี เอฟ ซี เพิ่นถามเข้ามาเนาะเพื่อนๆว่าอยากให้นกเย็บหูกางเกงให้เบิ่งแหน่เนาะ เพราะว่าคลิปก่อนที่นกลงไปนกบ่เย็บแต่ขอบอย่างเดียวเนาะเพื่อนๆเนาะหูกางเกงนกยังบ่ได้เย็บเลยเนาะ ไปดูกันเลยจ้า หูตัวนี้นกได้ไปแสกมาแล้วเนาะเพื่อนๆความกว้างกับประมาณนิ้วกับสองขีดเนาะเพื่อนๆ เวลาเย็บนกแนะนำให้เย็บด้วยตีนผีริมเนาะเพื่อนๆเนาะ มันจะได้ริมสวยเนาะ พับเข้ามาจากหนึ่งตีนผีเนาะเพื่อนๆ เดินไว้ก่อนเนาะเพื่อนๆเนาะนี่เราจะได้หูริมสวยเลยเนาะเพื่อนๆเสร็จแล้วเราก็จะตลบกลับมาเนาะ พับ อีกรอบหนึ่งเนาะเพื่อนๆเนาะ จะเอาความ ใหญ่ส่ำใดเราก็กะได้เลยเนาะเพื่อนๆเนาะ เพราะว่าหูกางเกงก็จะมีหูใหญ่หูน้อยเนาะเพื่อนๆ กลับมาด้านนี้เราก็จะได้หูกางเกงแหละเนาะเพื่อนๆนี่จ้ะ ตัวนี้นกก็ได้เย็บไว้แล้วเนาะเพื่อนๆเนาะทั้งหมดมีสี่หูเนาะเพื่อนๆเดี๋ยวไปชมการเย็บกันเลยจ้า วิธีเย็บนกก็จะเย็บใส่กับจีบหนาเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่จ้ะ เย็บหลอกไว้ก่อนก่อนที่จะไปเข่าขอบเนาะเพื่อนๆเดี๋ยวนกขอเปลี่ยนตีนผีแป๊บนึง เวลาเรามาเย็บปกติเนาะเพื่อนๆกางเกงก็จะเย็บเป็นตีนผียางแบบนี้เนาะเพื่อนๆ เพราะว่าเราเย็บผ้าหนาเวลาเย็บอ่ามัน จะอืดๆเนาะเพื่อนๆเนาะเราใส่ตีนผียางมันลื่นไหลดีเนาะ นกจะติดนี่เนาะเพื่อนๆ ยิบย่ำไว้ก่อน ติดฝั่งที่เราพับมานี่เนาะเพื่อนๆตัวนี้เป็นจีบของเราเนาะ พับมาด้านข้าง วางใส่ตรงกับจีบเลยเนาะเพื่อนๆ เวลาเนาเราก็จะเนา ติดกับหูไปเลยเนาะเพื่อนๆเนาะ ตัวนี้เป็นหูยาวเนาะเพื่อนๆนกจะล็อกไว้อีกรอบหนึ่งเนาะ ปกติแล้วเราจะเนาเฉพาะแต่ซ้ำนี่เนาะเพื่อนๆ เวลานั้นเราก็จะตลบขึ้นมาแบบนี้เนาะหูของเราก็จะ เป็นแบบนี้เนาะเพื่อนๆนี่ ถ้าหากบางงานเราก็จะเนาไว้แต่ซ้ำนี่เนาะเพื่อนๆเนาะ บางงานที่ ที่ว่ามันยิบเน่าแต่ซ้ำนี่ค่ะบ่จำเป็นต้องยิบก็ได้เนาะเพื่อนๆเฮาเน่าขอไปแล้วเฮาก็เอาหูมาหยัดใส่เลยก็ได้เนาะแล้วก็เน่าไปเรื่อยๆ หูที่สองนกก็จะมาติดใส่กับ จีบหลังเนาะเพื่อนๆ จ้ะ จีบหลัง หันเข้ามาทาง นี่เนาะเพื่อนๆเนาะ หันเข้ามาทางเป้ากางเกงเนาะเพื่อนๆ ล็อกไว้เหมือนกับสิ้นหนาเลยเนาะเพื่อนๆเนาะ หูที่สามเหมือนกันเนาะเพื่อนๆตรงจีบกางเกงหันมาทางเป้าคือกันเนาะเพื่อนๆเนาะเป้าหลัง นกจะติดเข้ามาทางเป้าหลังเนาะเพื่อนๆ เหลือหูสุดท้ายเนาะ ติดใส่จีบหนาเนาะเพื่อนๆ เนาะ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้เนาะเพื่อนๆตัวนี้หูยาวเนาะเพื่อนๆเนาะ จ้ะ มันจะใหญ่กว่าขอบเนาะเพื่อนๆ พอเราหลอกหูไว้แล้วเนาะเพื่อนๆเราก็จะมาเนาขอบกันเนาะ เนาขอบหรือว่าเข่าขอบเนาะเพื่อนๆ เนาขอบนกก็จะเริ่มจาก เป้าหลังเนาะเพื่อนๆ เพราะว่าขอบตัวนี้ของเฮานี่เนาะเพื่อนๆเฮาจะติดป้าย ใส่เนาะเพื่อนๆเนาะ นกได้แตก แตกกลางไว้แล้วเนาะเพื่อนๆให้มันตรงกับป้ายของเฮานี่เนาะ ป้ายเขาจะได้อยู่ตรงกลางของชิ้นหลังเนาะเพื่อนๆเนาะ ลูกหลัง เน่าสีห่างๆเนี่ยเนาะเพื่อนๆถ้าเน่าฉีดเคมีเกินไปนี่เวลาเขาไปทับขอบนี่มันสิบ่งามเนาะเพื่อนๆเนาะ เน่าออกมาประมาณนี่เนาะ นี่ หนึ่งบาทเข็มเลยเนาะเพื่อนๆ เข่าขางหนึ่งก่อนเนาะเพื่อนๆเนาะ จ้ะ กินเลาะมาเรื่อยๆเนาะกับได้เนาที่เฮาเนาทับไว้นี่เนาะเพื่อนๆเลาะมาเรื่อยๆ อยู่นี่นกจะไม้จะขีด ไว้เนาะเพื่อนๆสองขาอ่างไม้เท่ากันเพราะว่าเวลาเฮาเข่าขอบมันจะได้ตรงกันเนาะเพื่อนๆด้านหน้า คลิปก่อนๆนกได้สอนละเอียดเลยเนาะเพื่อนๆเนาะ การเข่าขอบ พอเข่าไปขางหนึ่งเลยเนาะเพื่อนๆ เราก็จะมา ไล่อีกขางหนึ่งเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่จ้ะ ไล่ไปเลยเนาะเพื่อนๆไล่ไป ตามขอบเลย เดี๋ยวนกมีเทคนิคดีๆเนาะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ สำหรับมือใหม่เนาะ ไล่ไปเรื่อยๆเนาะเพื่อนๆพอมาถึงขอบกางเกงของเราเนาะเพื่อนๆ แตกไว้ก่อน นี่จ้ะ นี่เนาะ เฮาฮู้แล้วว่าขอบกางเกงเฮาอยู่ ส่ำนี้เนาะเพื่อนๆ แต่ว่าเวลาเฮาเนาเนาะเพื่อนๆเนาะ เฮาจะขยับลงมา นี่เนาะเพื่อนๆเย็บขยับลงมาประมาณครึ่งนิ้วเนาะเพื่อนๆนี่จ้ะ ขยับลงมาเลยเพราะว่า เวลาเฮาเนาขอบมันจะได้เป๊ะเลยเนาะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวเราเอาดินสอขีดให้เบิ่งเนาะจะได้เห็นชัดเจน นี่เนาะเพื่อนๆ เวลาเฮาไล่มาฮอดนี่เนาะเพื่อนๆเนาะ ไล่มาอยู่จุดนี้ นกจะขยับมาประมาณนี้เนาะเพื่อนๆ ขยับเข้ามาทางตัวกางเกงเนาะเพื่อนๆเนาะ เวลาเข่าขอบเนาะเพื่อนๆจะเอาขอบเคมีนี่เนาะเพื่อนๆเนาะให้ตรงกับซอที่เฮาขีดไว้เนาะเพื่อนๆ ย่ำไว้ก่อนเนาะ ปัดกระเป๋าไปดีๆเนาะเพื่อนๆ เดี๋ยวมันจะปิ้นออกมาเวลาเราเนาไปเนาะ เนาไป ถ้าเฮาขยับลงมาแบบนี้เนาะเพื่อนๆขอบของเฮาก็จะ พอดีเลยเนาะเพื่อนๆเนี่ย เห็นบ่ ขอบของเฮาจะพอดีเลยเนาะเพื่อนๆเนาะ มันจะบ่ย่นบ่ตึง บ่รวมเกินไปเนาะเพื่อนๆเนาะ จ้ะ ตัวนี้เป็นเทคนิคดีๆเนาะเพื่อนๆเนาะ ที่นกเก็บมาฝากกันเนาะเพื่อนๆสำหรับมือใหม่เนาะ ช่องของนกก็จะมีสอนวิธีการเย็บ เสื้อเย็บกางเกงหรือว่าซ่อมจักรเนาะเพื่อนๆเนาะในแบบต่างๆเนาะ เดี๋ยวพอเรา เย็บแล้วเราก็จะมาพับ หัวขอบกันเนาะเพื่อนๆ พับไปด้านหลังเนาะเพื่อนๆเนาะนี่จ้ะ พับไปด้านหลังเลยผ่ารองของเรา วางให้มันสุดกับขอบเคมีเลยเนาะเพื่อนๆ แล้วก็พับ ด้านที่เราเน่าขึ้นมาเนาะ ต้องพับให้มันสุดขอบเลยเด้อเพื่อนๆเพราะว่าเวลาเราตลบกลับมามันจะงาม เสร็จแล้วกลับออกมาเลยเนาะเพื่อนๆจ้ะ ใส่ของดันอยู่ด้านในเนาะเพื่อนๆเนาะ ใส่เหล็กดันออกมา เสร็จแล้วเราก็จะมากลับมาเย็บอีกครั้งหนึ่งเนาะเพื่อนๆ เวลาเย็บจะเย็บฝั่งเคมีเนาะเพื่อนๆเนาะ พับลงคือเก่าเนาะตัวที่เรา ประกอบนี่ พับให้มันเห็นแต่ขอบเคมีแบบนี้เนาะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเย็บลงมาเนาะ เย็บตรงๆเลยเนาะเพื่อนๆเนาะ ถ้าเพื่อนๆบ่มั่นใจก็หาดินสอขีดก่อนเนาะ ให้มันตรงๆ ตัด กลับออกมาเนาะเพื่อนๆ นี่จ้ะ เวลาเรา อ่าพับขอบของเราลงมาหลายๆเนาะเพื่อนๆเนาะดันทางเคมีเข้ามาแหละ บอนที่ว่าเราเดินริมเนาะเพื่อนๆมันสิตลบเข้ามาด้านในเนาะ ถ้าหากว่าบ่ถึงขอบเคมีผ้าริมผ้านี่ของเรามันสิปิ้นออกไปด้านนอกเนาะเพื่อนๆนี่ด้านโชว์นี่มันสิขี้ลายเนาะ นี่ ได้แล้วเนาะเพื่อนๆ เดี๋ยวหนูจะทับขอบเลยเนาะมันนี่ เสร็จแล้วเราจังคอยยิบหูกันเนาะเพื่อนๆเนาะ เพราะว่านกต้องทำขอบก่อนเนาะเพื่อนๆจังคอยเย็บหูได้เนาะ วิธีทับขอบก็ นี่เนาะเพื่อนๆเพื่อนๆจะเริ่มจากข้างซ้ายหรือว่าข้างขวาก่อนก็ได้เนาะเพื่อนๆเนาะแล้วแต่ถนัดเนาะ ปัดผ้าผ้าเน่าของเฮานี่เนาะเพื่อนๆขึ้นด้านบน ขึ้นมาหาเคมีเนาะ ขอบอันนี้เฮาก็พับเข้าไปเนาะเพื่อนๆผ้ารองนี่ บอนที่ติดกับสิบนี่เนาะเพื่อนๆ แบบนี้เนาะ สำหรับทับขอบเนาะเพื่อนๆเนาะ จะใส่ตีนพีธรรมดาหรือจะใส่ตีนพี ข้างเดียวก็ได้เนาะเพื่อนๆ ทับขอบตกนี่ ใส่ตีนพีข้างเดียวแบบนี้ก็ง่ายเนาะเพื่อนๆเนาะ เวลาเราทับไปมันบ่มันบ่ได้ติดขอบเลยเนาะเพื่อนๆเนาะนี่ ปัดขึ้นไปเลยเนาะเพื่อนๆนี่พับใส่นิ้วโป้งเฮาดันขึ้นไปแล้วก็ดึงผ้ารองลงมาเนาะเพื่อนๆ นกจะใส่นิ้วโป้งสอดเข้าไปเนาะแล้วก็ดึงผ้ารองลงมา แป้งแป้งให้มันเรียบๆเนาะเพื่อนๆเนาะ ค่อยๆไล่ไป ตามขอบของกางเกงเนาะแต่อย่าให้ติดขอบ นี่เนาะเพื่อนๆดึงตัวกางเกงมาแล้วเราจะใส่นิ้วโป้งดันขึ้นไปเนาะ จ้ะไปเรื่อยๆเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่เนาะ ดันขึ้นไปแล้วก็ดึงอันนี้ลงมาไปเรื่อยๆเนาะ นกจะค่อยๆยิบเนาะเพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆเห็นชัดเจนเนาะเพื่อนๆเนาะ จ้ะ พอมาถึง สิบนี่เนาะเพื่อนๆเฮาก็ดันผารองเฮาขึ้นไปคือเก่าเนาะสองฝั่งเหมือนสองฝั่งเหมือนกันเนาะเพื่อนๆ บ่ต้องสุดก็ได้เนาะเพื่อนๆพอมาถึงขอบใกล้สิฮอดขอบแล้วเราก็ย่ำกลับคืนเนาะ จังค่อยเหยียบสุด พอเสร็จเลยนกก็จะมา ยิบหูด้านบนเนาะเพื่อนๆเนาะ จ้ะ เราจะตะลบหูกางเกงของเราเนาะขึ้นมา แบบนี้เนาะเพื่อนๆถ้ามันยาวเกินไปเราก็ตัดออกเนาะเพื่อนๆเนาะอันนี้นกตัดเผื่อไว้เนาะเผื่อมันสั้น จับให้มันตรงๆเนาะเพื่อนๆ เรากะว่ามันตรงแล้วเราก็เย็บริมเนาะ จ้ะ เย็บเหมือนกันทั้งสี่หูเลยเนาะเพื่อนๆค่อยๆไล่มาทีละหูเนาะ ตัวนี้เป็นด้านหลังเนาะเพื่อนๆ เวลายิบอย่าวางริมเกินไปเด้อเพื่อนๆบาดเข็มตีนผีของเราเนาะ วางอยู่เข่งกลางซะก่อนเพราะว่า หูของเรามันสิเคลื่อนเนาะเพื่อนๆ ผ้ามันหนาเกินไป ทั้งหูทั้งขอบเนาะเพื่อนๆเนาะ พับลงไปเลยเนาะ เดี๋ยวนกตัดอีก วางนี่เนาะเพื่อนๆวางเข็มเข้ามาในในก่อนไปแล้วเราจังคอยยิบถอยหลังไปแล้วจังถอยกลับถอยกลับมาเนาะเพื่อนๆเนาะ จ้ะนี่ เดี๋ยวมาเบิ่งหูสุดท้ายเนาะเพื่อนๆ ถ้าหากว่าเวลาถ้าหูที่ว่าติดติดขอบอยู่นี่เลยเนาะเพื่อนๆเนาะ เวลาเฮาเนาเฮากะพอมามาถึงกีบนี่เนาะเพื่อนๆเฮากะสอดเข้าไปเนาะแล้วก็เนาเหยียบมาเลย แต่ละหูแต่ละหูเนาะเพื่อนๆแต่ว่าหูตัวนี้เป็น หูยาวเนาะเพื่อนๆเนาะ ลงไปอีกหลอกหนึ่งเลยขอบลงไปเนาะก็เลยต้องย่ำไว้ก่อนเนาะเพื่อนๆเนาะ พับแล้วเฮาก็กะเบิ่งเนาะเพื่อนๆให้ขอบ ขอบของกางเกงกับหูของเราเนาะให้มันเท่ากัน นะคะจังคอยเย็บเนาะเพื่อนๆ จ้า เสร็จแล้วจ้าเพื่อนๆเดี๋ยวนกจะกลับออกมาเนาะ ก็จะประมาณนี้เนาะเพื่อนๆจ้ะ ขอบคุณสำหรับคำถามที่ถามเข้ามาด้วยจ้า นกสาวสวรรค์บ่าวลาวใต้ก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะจ้า นี่จ้ะประมาณนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สบายดี สวัสดีจ้า